กลับเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์วันนี้เราสนทนากันในหัวข้อข้าวใหม่ปลามันออนไลน์หากันจนเกิดโครงการและแขกรับเชิญของเรานะครับเยอะแยะทีเดียวอีกทีหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับดรสุทธิศักดิ์เอาอย่างนี้แนะนำตัวเองเลยอ่าแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมจะได้
ครับผม
จำได้ไหม
ครับผมดรสุทธิศักดิ์แก้วแกมจันทร์ครับผม ครับ
ตำแหน่งครับตำแหน่ง
ครับเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรอินทรีย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ครับผม
คนที่สองนะครับคุณราตรีมั่งคั่งเชิญครับแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะดิฉันราตรีมั่งคั่งนะคะ เป็นตัวแทนของโรงไฟฟ้าขนอมนะคะ เป็นเรื่องของการประสานงานในกับประมงพื้นบ้านอำเภอขนอมค่ะ
ครับคนต่อมานะครับคุณมณีชำนาญ
ครับผม มณีชำนาญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลท้องเนียน
เปิดไมค์ครับเปิดไมค์
เปิดไมค์ค่ะ
ครับผม มณีชำนาญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
คนต่อมานะครับคุณกฤชพันธ์ทองนุ่ม
สวัสดีค่ะกฤชพันธ์ทองนุ่มค่ะ ตัวแทนประชาชนชาวประมงนะคะ จากตำบลขนอมค่ะ
คุณขวัญจิตเกษรครับ
สวัสดีค่ะ ขวัญจิตเกษรค่ะประธานเกษตรอินทรีย์บ้านละลมละไซค่ะ และเครือข่ายทางเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
คุณนฤพันธ์รองเมืองอีเหล็กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนฤพันธ์เมืองเมืองอีเด็กค่ะ สมาคมอาหารธรรมชาติยั่งยืนนครเขมราช เครือข่าย ที จี เอส นครเขมราชค่ะ
ครับท่านสุดท้ายนะครับคุณอนันตโชคศักดิ์สวัสดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ อนันตโชคศักดิ์สวัสดิ์ก็ผู้จัดการเครือข่ายธนาคารอาหารประเทศไทยครับ
ครับครบแล้วนะครับครบแล้วนะครับคำถามที่เมื่อสักครู่นี้ผมค้างไว้ก็คือถ้าผมเป็นเครือข่าย เอ่อถ้าเครือข่ายเป็นชุมชนเนาะวิสาหกิจชุมชนอย่างนี้อย่างนี้ แต่เป็นเกษตรเคมี อยากจะเข้ามา แลกเปลี่ยนกับเขาบ้างเนี่ย รับไม่รับหนึ่งนะคำถามที่หนึ่งนะคำถามที่สองแล้วถ้าเป็นบุคคลน่ะบุคคลธรรมดาเลยเนี่ยก็อยากจะไปแลกกับเขาบ้างไม่ได้ซื้อขายนะอยากจะแลกกับเขาบ้างอยากจะมีส่วนกับโครงการเนี่ย รับไม่รับ อ้าวเชิญใครดีดรสุทธิศักดิ์ดีไหมครับเชิญครับ เชิญครับเปิดไมค์ครับ ไม่ได้ยินเสียงครับไม่ได้ยินเสียง เชิญครับ ขออนันต์พี่อนันตโชคขอช่วยเลย
ขอขออาจารย์นันทโชคก่อนครับพอดีผมจะเปลี่ยนแบตนิด
ครับอย่างนั้นเอ่อ
เชิญครับ
เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับก็เราเป็นเครือข่ายที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ครับเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย กลุ่มเกษตรกรที่เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยครับสามารถเข้ามาร่วมจอยกันได้ครับสนใจอย่างอย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นหลังจากงานเนี่ยครับก็จะมีกลุ่มของเอ่อสุพรรณบุรีแจ้งความจำนงมาว่าต้องการจะจัดกิจกรรมดังกล่าวด้วยเหมือนกันนะฮะจะแลกผลไม้และก็แลกอาหารทะเลนะฮะซึ่งอยู่ในระหว่างการพูดคุยกันนัดหมายกันนะฮะ ก็ถ้าถ้ากลุ่มเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์กลุ่มไหนสนใจนะครับก็เข้ามาแจ้งความจำนงได้ที่เพจธนาคารอาหาร นะครับ นะฮะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าคุณไม่ได้ทำเกษตรอินทรีย์ไม่รับอย่างนี้ถูกไหมไม่รับเข้าโครงการ ถูกไหมครับ
ครับยังยังเอ่อตอนนี้ยัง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 ไม่รับครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องการจะพัฒนาตัวเองเนี่ยก็ติดต่อเขามาได้เหมือนกันครับสมมุติว่าเราวางแผนว่าอีกหกเดือนเราจะทำเราเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับ
ครับ เอ่อ ถ้าคุณไม่ใช่เกษตรอินทรีย์เข้ามาคุยก่อนอนาคตว่ากันแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเกษตรอินทรีย์เข้ามาเข้ามาคุยเจรจาได้เลยแบบเริ่มโครงการได้เลยผมถามหน่อยเป็นนักธุรกิจเป็นบุคคลธรรมดานี่แหละไม่ได้ไปเครือข่ายอะไรเขาหรอกนะแต่อยากจะได้เหลือเกินก็เข้ามา
ได้ ได้ครับ
แลกเปลี่ยนกันได้ไหมเขามีของเขาธุรกิจของเขาอ้าวเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยอ่ะเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยทำได้ไหม
เอ่อมีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วเรามีเครือข่ายเกษตรกรนะครับที่เราทำในบริบทต่างๆนะครับในหลายๆพื้นที่แล้วก็ในผลิตภัณฑ์หลายๆแบบอย่างเช่นข้าวอย่างเช่นปลาอย่างเช่นเกลือ อย่างเช่นพริกไทยอย่างเช่น เอ่อพริกกะเหรี่ยงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงานเชื่อมโยงลักษณะนี้ครับถ้าเรามีผลิตภัณฑ์แล้วสนใจจะมา เอ่อแลกเปลี่ยนนะครับเพียงแต่แจ้งความจำนงมาในเบื้องต้นก่อนแล้วก็เดี๋ยว เอ่อผมเนี่ยจะช่วยประสานงานให้นะฮะทำหน้าที่พ่อสื่อให้อีกทีหนึ่งนะฮะก็
ครับ
โดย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 พื้นฐานหลักการตอบได้แค่นี้ก่อนครับแต่ในอนาคตเนี่ยครับ เข้าใจว่าทางราชมงคลสุรินทร์เองก็ดีหรือทางขนอมเองก็ดีหรือทางนครศรีธรรมราชเองดีก็กำลังขยับขับเคลื่อนเรื่องของการเปิดเป็น ศูนย์รับและกระจาย สินค้าเพื่อการแลกเปลี่ยนผลผลิตและซื้อขายด้วยนะครับและซื้อขายด้วยคราวนี้ผู้บริโภคเนี่ยครับก็จะมีสิทธิ์เข้าถึง ผลิตภัณฑ์ของชุมชนต่างๆเหล่านี้ครับที่ผ่านกระบวนการตรวจรับรองผ่านความเชื่อใจว่า ดีต่อสุขภาพแน่นอนเนี่ยครับไปบริโภคได้ครับ
ครับ เราจะมีมาตรการอย่างไรใครจะตอบผมได้บ้างว่าเอ่อคนใหม่ๆเนี่ย คนใหม่ที่จะเข้ามามันก็ต้องผ่านการตรวจสอบเลยเนาะแบบพ่อสื่อการที่จะเป็นพ่อสื่อแม่ชักหรือการที่จะเอาใครมาแต่งงานกับใครเนี่ยก็ต้อง ตรวจกันหน่อยนึงแหมไม่อยากจะบอกว่าตรวจความบริสุทธิ์ของเกษตรอินทรีย์หรอกนะแต่มันก็ใช่แต่มันก็ใช่วิธีการตรวจความบริสุทธิ์ของคุณเป็นเกษตรอินทรีย์ไหมผลผลิตเนี่ยไม่ปนเปื้อนเคมีไหมฝ่ายไหน จะเป็นคนตรวจสอบครับ
เบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะของฝ่ายในพื้นที่อะครับ อันนี้อาจจะให้ ทางคุณนฤพันธ์นะครับ ขยายความนิดนึงว่ารูปแบบของการตรวจสอบในพื้นที่เป็นยังไง รวมถึงทางโรงไฟฟ้าขนอมด้วยฮะที่ลงไปตรวจสอบเรื่องอาหารทะเลครับใช่ครับ
ครับเชิญครับอ้าวถ้างั้นขอคุณณฤพันธ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
เชิญครับผม
ค่ะ ค่ะก็ของทางของทางนครศรีธรรมราชนะคะเราเรามีกลุ่มอยู่แล้วค่ะกลุ่ม กลุ่ม พี จี เอส นครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะในการเรามีการพบปะกันทุกเดือนแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยค่ะเราก็จะมีการจัดตรวจแปลงค่ะโดยมีคณะกรรมการและก็เกษตรกรร่วมด้วยอะค่ะในการตรวจแปลงแต่ละแปลงแต่แต่ละปีนะคะหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยเราตรวจกันครั้งหนึ่งหนึ่งปีเราตรวจกันครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะติดต่อกันทุกปีแล้วก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแต่ละปีเนี่ยค่ะ เราก็ จะใช้วิธีการออกใบรับรองแปลงนะคะของแปลงไหนผ่านแปลงไหนไม่ผ่านต้องรอระยะเวลาอะไรเงี้ยค่ะบางแปลงเราอาจจะ ดูว่าเขามีความพร้อมแค่ไหนเขาพอเขาจะเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีสีให้ด้วย สีที่เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ของใบของใบรับรองแปลงค่ะ แล้วก็
ครับ
แปลงที่ยังต้องปรับปรุง
ผมขอเดี๋ยวก่อนผมขอผมขอเอ่อเขาเรียกว่าคั่นจังหวะนิดนึงท่านที่นั่งใกล้กันเสียงมันสะท้อนกันไปเสียงมันสะท้อนกันมาเนาะท่านที่นั่งใกล้กันนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่นั่งใกล้กันถ้ายังไม่ได้พูดขอปิดไมโครโฟนก่อนตอนนี้เสียงมันเข้าแล้วมันก็สะท้อนเข้าเข้าส่วนกลางหมดเลยโอเคนะครับใครที่ยังไม่ได้พูดนะขอปิดไมค์ก่อนโอเคนะครับมีใครอยากจะเสริมในประเด็นนี้อีกไหมครับว่า คนใหม่แล้วฉันจะมั่นใจได้อย่างไรฉันจะตรวจสอบคุณภาพได้อย่างไรปกติเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ยังต้องหาวิธีส่งสายสืบไปดูนะเออบริสุทธิ์จริงไหมอะไรจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเกษตรอินทรีย์ปลอดสารจริงไหมไม่ได้แอบใส่ไข่ไม่ได้แอบทำอะไรมาแล้วไม่ไม่ได้ไปเอาของคนอื่นมาขายอีกนะ ใครจะเป็นคนทำหน้าที่นี้เชิญครับ ใครพูดเปิดไมค์เลย
ก็ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์อินทรีย์ที่เป็นของอาหารแปรรูปทะเลนะคะ ทางโรงไฟฟ้าเองก็ยินดีเป็นคนประสานงานนะคะ ในเรื่องของการลงไปดูการผลิตจริงนะคะ และณปัจจุบันนี้โรงไฟฟ้าเองก็มีการสนับสนุน นะคะ ในเรื่องในเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินงานในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัยนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็สนับสนุนตู้อบ นะคะสนับสนุนเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่จำเป็นต่อกระบวนการแปรรูป ซึ่งตรงนั้นจะปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะเป็นสื่อกลางแล้วก็ถ่ายรูปออนไลน์ส่งให้พี่น้องอ่าที่อยู่ฝั่งอีสานหรือว่าพี่น้องที่สนใจอื่นๆเนี่ยนะคะ ตรงนี้เราเป็นตัวกลางค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นกุศโลบายที่ดีในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเราไม่มีการใช้สารเคมีปนเปื้อนเลยอะค่ะอ่า ในเรื่องของดินน้ำอากาศของเราก็ยังคงบริสุทธิ์เหมือน Net Zero ที่เขารณรงค์กันอยู่นะคะ ซึ่งการดำเนินการเชิงรุกตรงนี้นะคะ เราก็จะรณรงค์ให้ครบทั้งสามตำบลในอำเภอขนอมนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นอำเภอที่อ่าเป็นอำเภอที่ปลอดสารเคมีนะคะ จากปัจจุบันที่จะเห็นว่า กลุ่มเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรอินทรีย์จริงๆนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้รับผลกระทบแม้ว่าปุ๋ยเคมีราคาจะมากขึ้น แต่เพราะเราเป็นเกษตรอินทรีย์ที่เราทำปุ๋ยหมักใช้เองอะค่ะ ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นประโยชน์ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะขยายเครือข่ายออกไปให้ครอบคลุมทั้งอำเภอขนอมค่ะ โรงไฟฟ้ายินดีประสานงานตรงนี้ค่ะ
ครับในทางเทคโนโลยีไม่ทราบว่าทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเกษตรอินทรีย์สุรินทร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานวิทยาเขตสุรินทร์จะเข้ามามีส่วนช่วยยังไงไหมครับ เชิญครับดรสุทธิศักดิ์แก้วเกมจันทร์
ครับผมจริงๆทางมหาวิทยาลัยเองได้มีการส่งเสริมในการให้ความรู้ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์มายาวนานเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับที่เราสร้างเครือข่ายขึ้นมา การทำงานตรงนี้ไม่แน่ไม่ได้ทำเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของกระบวนการผลิตการรับรองแต่เรากำลังเชื่อมโยงว่าทำไมให้เกษตรกรมีตลาดมีกลไกที่จะมีการแลกเปลี่ยนสินค้าด้วย เอ่อการตลาดเองเราก็ยังไม่ได้มองถึงว่าเอ่อเรื่องการซื้อขายอย่างเดียวแต่กำลังมองระบบหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นกลไกของการสร้างตลาดในใหม่คือแนวเมื่อย้อนยุคกลับไปว่าคนสมัยก่อนเราก็ไม่ได้เอาตัวเงินเป็นตัวตั้งแต่เอาเรื่องของความ ความเขาเรียกความมีน้ำใจความแบ่งแบ่งปันกันอันนี้เป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญที่ผมอยากวัฒนธรรมตัวนี้กลับคืนมาแล้วอยากให้เห็นว่าสิ่งที่เรามีให้กันเนี่ยมันอาจจะมี เรื่องของความมีน้ำใจความแบ่งปันการเกื้อกูลกันโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังลำบากเนาะถ้าเราเอาเงินเป็นตัวตั้งทุกคนก็เจอภาวะของวิกฤตของโรคโควิดก็ตามหรือเศรษฐกิจโลกต่างๆน้ำมันแพงสิ่งเหล่านี้ผมมองว่าทำไมให้เกิดการเกื้อกูลกันให้มากที่สุด แล้วก็ตัดพ่อค้าคนกลางเพื่อให้เขา เชื่อมกันโดยตรงลดตรงนี้ลดขั้นตอนคน ปลายทางก็ได้กินของที่ดีแล้วก็ราคาไม่แพงครับผมอันนี้คือเป้าหมายจริงๆที่อยาก ได้ขับเคลื่อนโครงการร่วมกับพี่น้องชาวสุรินทร์มายาวนานครับผม
ครับผมขอถามนิดนึงนะครับเอ่อข้าวใหม่
ครับผม
วิธีการดูข้าวใหม่ผมต้องถามคนในพื้นที่แล้วแหละว่าข้าวใหม่เนี่ยแล้วภายในเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าใหม่ยังใหม่อยู่แล้ว เอ่อเราจะเชื่อใจกันได้อย่างไรเอาสำหรับภาคเอาสำหรับคนที่ผลิตก่อนนะข้าวเชิญครับ
ครับผม เอาเอาเกษตรกรแล้วเดี๋ยวผมจะตอบเชิงวิชาการครับเอาเอาเกษตรกรก่อนครับคุณขวัญจิตเชิญครับผม
เกษตรกรเชิญ
ค่ะค่ะคือข้าวใหม่คือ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 ของสุรินทร์เนี่ยจะเป็นข้าวนาปีใช่ไหมคะข้าวนาปีของที่เราแลกเปลี่ยนกันก็คือข้าวนาปีเอ่อหกสามทับหกสี่ค่ะก็คือเป็นปีปีของหกสี่ที่เราทำของนาปีนะคะเอ่อข้าวเขาจะมีกลิ่นหอมค่ะหอมหอมเอ่อความหอมความหอมยังคงอยู่นะคะข้าวหอมมะลินะคะคือเราสังเกตได้แล้วเอ่อตรงนี้สามารถเป็นการพิสูจน์ได้เพราะว่าถ้าข้าวเก่าข้าวเก่าของปีของปีที่แล้ว ที่เอามาเอ่ออาจจะมีกลิ่นอะไรนิดนึงนะคะแต่ถ้าข้าวเอ่อข้าวใหม่ของของนาปีแล้วเอ่อเขาจะมีกลิ่นหอมยังยังอยู่นะคะในในของแต่ละปีนั้นนะคะ
ครับผมในทางวิชาการนับกันยังไงครับผม
เขาจะดูจริงๆข้าวหอมมะลิมีอัตลักษณ์เด่นคือความหอมนะครับความหอมถ้าเขายังคงมีความหอมไว้อยู่เนี่ยแสดงว่าเขายังคงรักษาความใหม่อยู่นะครับแล้วก็เทคนิคของเกษตรกรเองเวลาเขาเก็บเขาเก็บยุ้งฉางธรรมดานะเขาไม่เก็บโกดังอากาศอะไรไม่ร้อนมากเพราะฉะนั้นคุณการรักษาคุณภาพของข้าวไว้อย่างดี เทคนิคที่สองคือเขาจะไม่สีค้างไว้ จะมีออเดอร์ถึงจะสีตรงนี้พอสีใหม่ๆเนี่ย การการที่มีข้าวเปลือกเปลือกหุ้มไว้เนี่ยเขาจะเก็บความใหม่เนี่ยอยู่ได้อย่างน้อยหกเดือนนะครับที่เราโดยคนในวงการอินทรีย์จะรู้ว่าถ้าข้าวเก็บไว้ลักษณะอย่างนี้เก็บไว้ถูกต้องเนี่ยจะคงรักษาความหอมความใหม่ไว้อย่างน้อยหกเดือนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเขาค่อยๆลดลงลดซึ่งความความว่าความใหม่มีอยู่สองอย่างคือความหอมกับความเหนียวข้าวหอมมะลิเวลาทำข้าวต้มเราเห็นว่ามันมีความยางเหนียวเหนียวของข้าวอันนี้คือสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของข้าวหอมมะลิโดยเฉพาะข้าวมะลิสุรินทร์ซึ่งเราเรียกว่าเป็นข้าวที่ได้รับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ อันนี้เป็นคุณสมบัติเด่นของข้าวสุรินทร์ที่เรามองว่าเป็นสินค้าที่ มีชื่อเสียงของ เรื่องข้าวอะครับผม
ครับผม มาพูดถึงเรื่องของปลากันบ้างนะครับเอาข้าวใหม่ปลามันความมันมันจะบอกถึงความใหม่หรืออย่างไรครับของคนในพื้นที่ครับผม
มณีเชิญเลยค่ะปลามันค่ะ
ครับ ครับเรื่องปลาใหม่นะครับพอดีของผมเป็นตัวแทนของกลุ่มที่เรา เป็นกลุ่มประมงที่มี น่าจะผมว่ามากที่สุดของอำเภอขนอมเกือบถ้าประมงขนาดเล็กเรามีประมาณห้าร้อยลำ ห้าร้อยลำเรือเราก็หาอาหารที่เป็นปลานี่เราก็หามาได้เยอะ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราจะ ผลิตหลักการถนอมหลักการถนอมผลผลิตทางอาหารนะครับเราส่วนมากเราสมัยก่อนเมื่อเราทำไว้กินเองพอเราเหลือเราก็นำมาขาย แล้วกำขายรับรองผมว่าเรื่องปลอดสารพิษไม่ไม่ต้องห่วงพอเราทำผลิตไว้กินเองส่วนมากที่เหลือเราจำหน่ายแต่ทีนี้ตอนนั้นผมก็ได้รับการประสานจากคุณราตรีมั่งคั่งเป็นผู้จัดการส่วนบริการบอกว่าผู้ใหญ่ ลองเอาไป แลกข้าวกับสุรินทร์ไหมเราจะทำโครงการเพราะทางบริษัทผลิตไฟฟ้าของอำเภอขนอมนี้เราที่อยู่ในพื้นที่ส่วนมากก็จะมีการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรทั้งชาวสวนทั้งชาวประมง ชาวสวนมากประมงของผมก็สนับสนุนเรื่อง ตู้อบพลังงานเพื่อให้ปลอดสารพิษ มีแมลงวันเมื่อก่อนเราก็ผลิต โดยที่ทำชาวบ้านก็ทำกันเองทำกันโดยอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ ทีนี้เรามาเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เพื่อให้ปลอดสารพิษตรงนี้ปลอดทั้งแมลงปลอดทั้งอะไร โดยโดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทผลิตไฟฟ้าและก็ถ้าเป็นสวนของของผมมีทั้งทะเลและก็สวนถ้าสวนก็เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ผักปลอดสารพิษเขาก็แนะนำให้ทำอีก ทั้งนั้นของสุรินทร์ไม่ต้องกลัวเรื่องปลอดสารพิษนี่ห่วงหายห่วงเลยครับเพราะเราผลิตส่วนมากเราจะผลิตกินเองด้วยผลิตเก็บไว้กินเองเป็นการหลักการถนอมผลิตผลทางการเกษตรเราก็เอานำมาใช้ตรงนี้ส่วนที่เหลือเราก็จำหน่ายจำหน่ายส่วนมากก็มีโครงการแลกเปลี่ยนไปจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นเรื่องที่ดีเราจะได้ข้าวสาร ของจังหวัดสุรินทร์มา แม่บ้านแถวข้างบ้านผมผมบอกว่าโอ้หุงข้าวของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็หอมไปสามบ้านเลยเห็นว่าอย่างนั้นบอกผมมาผมก็ยังไม่ได้หุงเลยยังไม่ได้เอารับประทานเลยก็นี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับโครงการนี้เราก็มีอาหาร ไว้เยอะมากไม่ต้องกลัวครับสุรินทร์ฝากบอกด้วยครับผม
ครับผมโอเคเหลือนาทีไม่มากแล้วนะครับผมอยากจะให้ ตัวแทนของฝั่งข้าวใหม่ จังหวัดสุรินทร์โฆษณาข้าวอีกรอบหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องเอ่อเรียนคือว่าข้าวหอมสุรินทร์ของเรานะคะก็คือว่าเอ่อเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเพราะว่าเอ่อว่าจะได้เป็นข้าวสุรินทร์เราต้องผ่านกระบวนการเอ่อเอ่อในการตรวจสอบหลายขั้นตอนค่ะถึงจะได้มาเอ่ออยู่ในเครือข่ายของเกษตรอินทรีย์นะคะคือข้าวของเราเนี่ยของเครือข่ายของของเอ่อของจังหวัดสุรินทร์เราน่ะคือยินดีที่จะเอ่อแลกเปลี่ยนกับอาหารทะเลทางนครศรีธรรมราชได้เลยค่ะเพราะว่าเรามีข้าวเอ่อเพียงพอเพียงพอที่จะรอเอ่อรอการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะเอ่อเอ่อคราวที่แล้วเป็นเอ่อเซตแรกเราไปเราก็จะมีการเอ่อมีการประชาสัมพันธ์กับเครือข่ายที่เอ่อที่คราวที่แล้วยังไม่ได้มาแลกเปลี่ยนกันนะคะก็คือตอนนี้เราได้ประชาสัมพันธ์ทุกคนก็สนใจร่วมเข้าโครงการด้วยนะคะก็เลยว่าอย่างน้อยการที่เราได้สุรินทร์มีข้าวอินทรีย์แล้วทาง นครศรีธรรมราชก็เป็นประมงที่ปลอดสารทำให้เราสบายใจในการที่จะรับประทานค่ะทุกวันนี้คือสุขภาพ ค่อนข้างสำคัญ ต่อต่อ ต่อสุขภาพของพวกเรามากเราก็คิดว่าการที่เอา ข้าวข้าว ข้าวกับปลาที่ ที่ปลอดภัยอ่ะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ ก็ของก็ขอฝากข้าวสุรินทร์ด้วยนะคะ
ครับผมอ้าวทางฝั่งปลามันจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญครับ
ค่ะ ก็จากตัวแทนชาวประมงนะคะ ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์สินค้าประมงของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะปิปลากะปิน้ำพริก ปลาทะเลนะคะตากแห้ง ปลาเค็ม ปลาทูเค็ม ปลาร้านะคะ ความสดใหม่ตรงนี้ก็คือแต่ละหน้าน้ำนะคะ แต่ละฤดูกาลมันจะไม่เหมือนกัน เอ่อ ถ้าเกิดว่าต้องการผลิตภัณฑ์ตัวไหนสามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราก็มีจำกัดเหมือนกันนะคะ แต่ละรอบปีแต่ละฤดูกาลเราจะมีไม่เพียงพอนะคะ เอ่อ จำหน่ายกันในจังหวัดก็ไม่เพียงพอนะคะ ถ้าเกิดว่าชาวสุรินทร์ เอ่อ ชอบของสดของใหม่ของอร่อยนะคะ ก็ติดต่อมาที่ขนอมได้โดยตรงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับถ้าเกิดท่านอยากจะเป็นผู้ สนับสนุนรายย่อยนะครับก็ติดต่อไปเลยก็ซื้อขายกันปกตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะเข้าสู่โครงการแลกเปลี่ยนแบบนี้มันต้องมีเงื่อนไขคุณต้องเป็นเกษตรอินทรีย์อะไรก็แล้วแต่อ้าวสุดท้ายและท้ายสุดอยากจะขอตัวกลางพ่อสื่อปิดรายการให้ผมหน่อยครับผมเชิญครับ
ครับผมเอ่อการ การทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนที่เป็นลักษณะของ barter trade คือของแลกของเนี่ยเราย้อนกลับไปสู่ยุคของการเอื้ออาทรนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันมีนัยยะมากกว่าเรื่องของ เอ่อรายได้เรื่องของเงินฮะ มันพูดถึงเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารที่กำลังเกิดวิกฤตขึ้น แหลมรุนแรงรุนและรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าเราสังเกต สภาวะภูมิอากาศที่เปลี่ยนไปนะฮะ มันส่งผลกระทบต่อเรื่องของการผลิตอาหารอย่างอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย กลไกตัวนี้ครับเป็นกลไกหนึ่งที่เราพยายามผลักดันให้เป็นแนวคิดที่ไปช่วยเหลือ การบริโภคของกลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้ผลิตนะฮะซึ่งซึ่งโดนผลกระทบจาก เอ่อเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศและโรคระบาดในอย่างอย่างรุนแรงนะฮะรวมถึง หัวใจสำคัญคือการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในชุมชนเครือข่ายในเครือข่ายชุมชนเพราะเรามีเครือข่ายชุมชนทั่วประเทศเราสามารถจะแลกเปลี่ยนกันได้ นะฮะตอนนี้เทคโนโลยีดีมีแล้วดีแล้วนะคะ ออนไลน์คุยกันได้แล้วไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนค่าใช้จ่ายน้อยใช่ไหมฮะ การขนส่งโลจิสติก ราคาถูกลงแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่โลกมันเปลี่ยนเราจำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้น New Normal ของเราเนี่ยมันต้องเดินต่อนะฮะเพื่อให้เราทันการเปลี่ยนแปลงของโลกเพราะฉะนั้น แนวคิด ข้าวใหม่ปลามันข้าวแลกปลาหรือ barter trade ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าถ้ามีจังหวัดไหนสนใจนะฮะหรือหน่วยงานไหนสนใจเนี่ยก็ติดต่อประสานงานมาได้นะครับ ทางเครือข่ายธนาคารอาหารประเทศไทยยินดีเป็นพ่อสื่อให้นะครับ นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันโดยเฉพาะเรื่องของอาหาร อาหารไร้สารพิษนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน
ขอบคุณมากๆนะครับแขกรับเชิญทุกท่านนะครับแหมเสียดายไปนิดนึงเวลาหมดเสียแล้วนะครับของดีเวลาไม่ค่อยจะให้ยาวๆเลยนะแต่เราอาจจะมีตอนสองและที่สำคัญก็คือเราอาจจะ สรรหาเวลาไปทัวร์ถึงท้องถิ่นของท่านเลยก็ว่าได้วันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ของเรานะครับต้องขอจบลงนะครับแต่เพียงเท่านี้แต่ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าท่านเก็บรายละเอียดไม่หมดทำยังไงเข้าไปที่
สวัสดีค่ะ
YouTube ของช่อง สิบสาม สยามไทยนะครับเลือกรายการรายการนี้คือสยามไทยอัปเดตชื่อตอนก็คือข้าวใหม่ปลามันออนไลน์หากันจนเกิดโครงการนะครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญทุกท่าน ลาแล้วครับสวัสดีครับ